สิ่งเดียวที่คิดจะแข่งขันนั่นคือตัวของเรา อาจจะเคยดีแล้วเมื่อวันเก่าแต่มันยังไม่พอ ต้องดีกว่าเก่าต้องดีกว่า ต้องดีไปกว่าเมื่อวาน ต้องแซงตัวเราต้องแซงคนเก่าให้ตามไม่ทัน ต้องดีกว่าเก่าต้องดีกว่าอยากจะ
เรื่องเราเช้านี้ เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับเรากลับมาว่ากันต่อนะครับนี่คือตัวเลขการฉีดวัคซีนเมื่อวานนี้สองแสนเมื่อวานนี้รายงานตัวเลขของวันพุธนะฮะ
พุธค่ะ
ยี่สิบสามมิถุนาฉีดไปได้เนี่ย
สองแสนห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า โดสค่ะ
นั่นทำให้ตัวเลขสะสมนะครับของการฉีดวัคซีนประเทศไทยถ้าเรามาดูที่ตารางใหญ่ นับตั้งแต่เข็มแรกมาจนถึงเข็มสุดท้ายของวันพุธ
ฉีดไปแล้ว แปดล้านสี่แสนสามร้อยยี่สิบ โดสค่ะ
คิดเป็น
แปดจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์
เหลือเวลาหนึ่งเก้าหนึ่ง ร้อยเก้าสิบเอ็ดวันฮะ
ยังต้องฉีดอีก เก้าสิบเอ็ดล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบ โดสนะคะ
และเมื่ออัตราการฉีดในแต่ละวันมันน้อยกว่าอัตราที่จะต้องฉีดให้ได้ตามเป้าเฉลี่ย มันก็ทำให้ตัวเลขนี้มันพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆก็คือต้องทำให้จากนี้เป็นต้นไปเนี่ยต้องเท่าไหร่
ฉีดวันละ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อยแปดสิบ โดสค่ะ เป้าหมายถึงจะสำเร็จนะคะ
ไปดูปฏิทินกันนะครับปฏิทินวัคซีนประเทศไทยนะฮะตั้งแต่เมื่อคิกออฟเจ็ดมิถุนา เราเห็นนะครับว่ามีเขียวคือขึ้นบางช่วงก็คือมีแดงคือลง เป็นภาพอย่างที่เห็นณขณะนี้ สามวันเมื่อเปิดทำการคือก่อนหน้าเนี่ยเสาร์อาทิตย์เนี่ยลดลง พอสามวันเปิดทำการก็ยังขึ้นอย่างต่อเนื่องและเราหวังว่าจะขึ้นต่อไปนะฮะ
ค่ะ
เพราะท่านรัฐมนตรีรวมถึงกรมควบคุมโรคก็บอกวัคซีนมีเพียงพอ
ค่ะ
เข้ามาแล้วขณะนี้เนี่ยแปดล้านห้าแสนโดสไม่ใช่เหรอ
อืม
เพราะฉะนั้นวัคซีนพอก็ต้องเร่งรัดในการฉีด ท่านผู้ชมก็ติดตามข่าวให้ดีนะครับถ้าท่านมีโอกาสอย่างที่ผมย้ำมาตลอดนะครับณขณะนี้ การฉีดวัคซีนก็คือการลดการติดเชื้อ
ค่ะ
จะมากหรือจะน้อยก็ตาม อย่าไปคิดว่าฉีดวัคซีนแล้วจะไม่ติดไม่มีชนิดไหนโลกในโลกไม่มีนะฮะที่มันร้อยเปอร์เซ็นต์มันยังไม่มี
ไม่มี
แต่ที่แน่ๆมันลดคือโอกาสมันน้อยลง
ค่ะ
และถ้าฉีดแล้วถึงจะติดโอกาสเจ็บป่วยก็น้อยลง และสมมติถ้าฉีดติดแล้วเจ็บป่วยโอกาสเสียชีวิตมันก็น้อยลง เราช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับนี่ไม่ใช่เรื่องของภาคส่วนไหนแต่ประการใด ไปดูตัวเลขของการฉีดวัคซีนเมื่อวานนี้ ทางสบคเขาเผยแพร่ออกมา ผมพยายามที่จะไปดูตัวเลขในส่วนของพื้นที่เฉพาะเจาะลงไป มันแบ่งเป็นพื้นที่ระบาดก็คือกทมกับปริมณฑลท่านผู้ชมดูตามตารางก็จะเห็นเนี่ยนะ พื้นที่ระบาดเนี่ยจะเห็นนะครับว่าประชากรมีเท่าไหร่
สิบสี่ล้านแปดแสนห้าหมื่นสองพันสามร้อยแปดสิบแปด คน
ได้มีการฉีดเข็มที่หนึ่งไปแล้วเนี่ย
สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อยยี่สิบ คนค่ะ
สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะฮะ เป้าหมายอย่างที่บอกไปนะฮะเราจะต้องฉีดให้ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากร
ค่ะ
นั่นก็แปลว่ายังเหลืออีกเท่าไหร่ละน้องไบร์ท หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ
อืม
ถ้าเรานับเฉพาะเข็มที่หนึ่งนะแต่ถ้าไปเข็มที่สองเนี่ยยังฉีดไปได้เพียง
ค่ะ หกจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
เก้าแสนแปดหมื่น นะอันนี้คือที่ฉีดครบสองเข็มแล้วเรานึกออกนะฮะ
ค่ะ
ไปดูกันต่ออีกนะครับท่านผู้ชมฮะอย่างกรุงเทพเจาะเข้าไปเลย กรุงเทพเนี่ยมีประชากร เจ็ดล้านหกแสนเก้าหมื่น กว่าคนได้ฉีดเข็มที่หนึ่งไปแล้วเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ประมาณสักหนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นกว่าคนค่ะ
ขณะที่คนที่ฉีดครบแล้วในจำนวนนี้เนี่ยฉีดครบแล้วเนี่ย
หกแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน กว่าคน แปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะ
อ่ะเราตีตัวเลขกลมๆอย่างนี้
ตัวเลขกลมๆ ค่ะ
จังหวัดที่เหลือผมก็ให้ดูคร่าวๆนะฮะ อย่างนนทบุรี ฉีดเข็มหนึ่งไปได้แล้วเนี่ยณขณะนี้ สิบห้าจุดสามสาม ฉีดครบสองเข็มแล้วเนี่ย ห้าจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ สมุทรปราการณขณะนี้ประชากรประมาณล้านเก้าฉีดเข็มที่หนึ่งครบแล้วเนี่ยฉีดเข็มที่หนึ่งแล้วเนี่ย สิบสองจุดเก้า ฉีดครบสองเข็มแล้วเพียง สามจุดหนึ่งหนึ่ง ปทุมธานีอีกหนึ่งแดงเข้มประชากรประมาณล้านห้า ฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยนะเข็มที่หนึ่ง แปดจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ฉีด ครบสองเข็มแล้วเพียง สองจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ นี่ยกเป็นตัวอย่างนะผมมีตัวเลขที่ได้มาจากสบคนี่แหละ
ค่ะ
อีกจุดหนึ่งก็คือจังหวัดอื่นๆรวมทั้งพื้นที่เศรษฐกิจ ท่านผู้ชมครับณขณะนี้จังหวัดที่มีการฉีดวัคซีนในสัดส่วนมากที่สุดของประเทศไทยคือ
ภูเก็ตค่ะ
ถ้านับจำนวนมากที่สุดคือกรุงเทพ
อืม
ถูกไหมน้องไว้แต่ถ้านับสัดส่วนมากที่สุดก็คือภูเก็ตเพราะกำลังจะเปิดเกาะเปิดประเทศเนี่ยหนึ่งกรกฎาคม
ค่ะ
ภูเก็ตเมื่อวานนี้เนี่ยมีประชากรเนี่ย ห้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน กว่าคน มีการฉีดเข็มที่หนึ่งไปแล้วเนี่ย
หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หรือประมาณ สามแสนสี่หมื่นแปดพัน กว่าคน
ที่ฉีดครบสองเข็มแล้วเนี่ย
มี สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ประมาณสัก สองแสนหกหมื่น กว่าคนค่ะ
เพราะฉะนั้นก่อนวันที่หนึ่งจะต้องฉีดครบสองเข็มให้ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็ไม่ใช่เรื่องเล็กนะฮะ
ค่ะ
ถัดมาก็จะเป็นกลุ่มของสุราษฎร์ที่เป็นสามเกาะซึ่งก็จะเปิดเกาะเปิดประเทศให้เข้ามาท่องเที่ยวสำหรับต่างชาติเนี่ย
สมุยเกาะเต่าแล้วก็เกาะพะงันค่ะ
มีตัวเลขที่ให้ท่านผู้ชมดูอยู่หน้าจอ ถ้าสนใจก็เข้าไปติดตามในเพจเรื่องเล่าเช้านี้ก็ได้นะฮะจะพยายามให้ดูข้อมูลแบบนี้ที่จะวิเคราะห์เจาะลึกออกมา